มาลองเล่นฆาตกร มาครับฆาตกร เก็บปืนก่อนอาวุธเรา นะฮะเก็บให้หมดขวานเขวน เก็บให้หมด ยาชูกำลัง อันนี้คือเราสามารถเปิดอินฟราเรดได้ เราจะเห็นหลุมศพเห็นไหม ไกลๆทะลุเลย โหปืนไล่สับคนก่อนดีกว่ามาถึงอะ เม็ดเดียวแตกพูดไปเลย เดี๋ยวให้เจอ อยู่ข้างในตึกนี่แหละ เปิดอินฟราเรดอย่างเดียวไม่ได้วะ ปืนมัน scope ไม่ได้วะ หายไปไหนกันหมดวะ วิ่งเล่นอยู่ข้างนอกกันหรือเปล่าวัยรุ่นเฮ้ยมันใส่แล้วหนึ่งเหรอ เฮ้ยไวไปเปล่า นั่นไงเจอแล้วหนึ่ง มาแล้วมาแล้วเออเลย โป้ง เฮ้ยไม่ตาย อย่าโอ้ มันวิ่งมาฉายเลยมันห้าวเกิน มึงห้าวดิอีกไม่นานหรอกไอ้หนุ่มมาเด้ เฮ้ยโดนปืนยิงไม่ตายว่ะไอ้นี่ มึงเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมตาย อย่าห้าว พี่ขอร้อง ให้เราโจมตีผี เจอแล้วอีกหนึ่ง เอาไปทีนึงก่อนอย่าฉายนะอย่านะ อย่านะอย่านะ นี่ไงนี่ไงตายสอง มันจะเกิดเรื่อยๆครับ นี่ไงต่อยกระเด็นเลยมาดิ โอเค เดี๋ยวรอหายตัวนึงก่อนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูนะครับคือฆาตกรสามารถแปลงร่างได้ด้วย น่าจะมีแค่ตึก B มั้งที่กับตึก A ตรงนี้ทางเข้า เจอแล้ว ผมแปลงร่างนะ โอเคมานอนเมื่อกี้เห็นแล้ว อันนี้เลย เจอนะเว้ย ตาย มาดิ เนี่ยเหมือนผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เห็นปะ ฉายมาดิ มันสว่างเหลือเกิน มุดรูคือรอด ไม่โดนเห็นปะ มุดรูแล้วรอดเลย มุดกลับโอเคเห็นอยู่นะ ทำไมไอ้นี่จะจุกเด็กเหรอ ไอคนนี้มันเป็นงานว่ะ ทีเดียวทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียว เอ้ยมาดิมึงเป็นเหรอมึงเล่นเป็นเหรอ เล่นเป็นก็ตายไปซะ เล่นเป็นก็ตายไปซะ เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว จะใส่ชิ้นส่วนเหรอเรา จะใส่เหรอ ตายตายอีก มาดิ ร้องละงมร้องละงม ต้องรอคนมาช่วยอันเนี้ย เจอละ อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย โดนแฟด พอดี skill check พี่แม่นนะน้องโทษที พี่เล่นเกมที่ชื่อว่า Dead by Daylight มาก่อนอ่ะโทษทีละกัน ได้อยู่ ตรงนู้นคน เห็นรอยเท้าอยู่ นี่เจอแล้ว ฮันแน่ ฟาดไปดิ มาดิหลอนหลอนจะวิ่งไปไหนหลอน นี่ มาดิขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ นั่นไงล่ะตายไป มีป่ะวะ เฮ้ยนี่ไง ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป ตายหมด <laughs> ตายหมดว่ะผมฆ่าหมดเลย อย่างเร็วเลย ก็คือเข้าใจเกมแล้วเมื่อกี้คือมันเหลือคนเดียวแล้วถ้าเหลือคนเดียวแล้วอ่ะ หลุมศพมันจะขึ้นมาที่มีกุญแจอ่ะมันจะให้คนหนึ่งมีโอกาสรอด เข้าใจแล้ว เดี๋ยวลองเล่นอีกรอบมั้ง ลุย ตอนแรกผมว่าเอ้ยมันใส่เร็วจังวะ ไปมากูฆ่าเรียบเลยเฮียใส่ได้แค่2 อันเอง โอเคมาต่อเลยนะฮะฆาตกรเกมที่2มาฟาร์มของก่อนเฮ้ยไม่มีว่ะรอบนี้ เฮ้ยชิบหาย มาเดี๋ยวรอบนี้ลองใช้เป็นอาวุธเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ เป็นอันนี้เนี่ย นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย ทีเด็ดเลย อันดับแรกนะผมว่าเขาอยู่ในตึกนี่แหละเพราะว่าเขาเกิดในตึก วิ่งมาเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้เจอปืนโอเคกระสุนเป็น2 นัดปืน1 อันเท่ากับกระสุน1 นัดนะจำไว้ ฮัลโหลอุ้ยโอ้โห โดนไปทีนึงโดนไปทีนึง ไอ้เหี้ย เนี่ยผมบอกแล้วมันจุกเด็กตรงเนี้ย ได้ <laughs> มาดิกูมีปืน มึงอย่าลืมนะ มึงจะจุกเด็กกูเหรอ คือฆาตกรมันย่อตัวไม่ได้เว้ยแล้วมันผ่านรูไม่ได้มึงโดนปืนกูซะ เดี๋ยวใช้อาวุธแบบนี้ดีกว่านะ เจอคนเจอคน ทิ่ม ล้มตาย ตายครับตาย เห็นรอยเท้าตรงนู้นครับ มาแล้วเด้อ ก็พี่เห็นน้องยังไงล่ะน้อง ก็พี่เห็นน้องยังไงล่ะโอ้ สว่างสวัย skill check พี่แม่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงฉายมาดิมีแบตก็ฉายมามีแบตก็ฉายมามาดิมาดิ มีแบตก็ฉายมา ตาย เฮ้ยนี่ของจริงของปลอมมันเนี่ย แม่งเหมือนผู้รอดชีวิตเลย โอเค ไม่มีรอยเท้าข้างนอกเดี๋ยวเราเข้าไปคุมข้างในตึกดีกว่านะ ได้เวลาแปลงร่างแล้วว่ะ เจอคนละ นอนเห็นชัดเลย กูเห็นมึงนะเมื่อกี้ รู้หรือเปล่า เฮ้ ฉันเห็นนายนะวัยรุ่นตาย <laughs> ฉันเห็นฉันบอกว่าฉันเห็นยังไงล่ะ ร้องระงมร้องระงมอยู่ในห้องฮัลโหล ฉันบอกว่าฉันเห็นนะเฮ้ยปืนปะวะ ปืน นี่ผีแม่งตบเรา เฮ้ยมีคนมาช่วยแล้ว ยังไงวัยรุ่น มาสิ มาสิ อุ้ยโอ้โหโดนแฟด ไปไหนแล้ววะ ไม่ไหวกับผมหรอก โอ้ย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  โอ้ยผีแม่งเฮี้ยน นี่ไง โอ้มันมุดรูอ่ะผมจะไปยังไงอ่ะ ใส่ไปสามเองนะไม่จำเป็นต้องรีบ เจอแล้ว เจอแล้วหนึ่ง สวัสดีนี่ไงล่ะทิ่มคอหอย ทิ่มเข้าไปล่วงนี่ไงตัวจุกเมื่อกี้กูเจอแล้ว ทำแบบทำทรงตึงนะเดี๋ยวก่อนนะ ทำทรงตึงนะเดี๋ยวก่อนมีแอบในป่าเปล่าเดี๋ยว ไม่น่ามีนะ ปล่อยให้เขาไปช่วยกันครับ โอ้ร้องซะดังเลย นี่อยู่นี่นี่เว้ย เราเข้าไม่ได้ครับมันเป็น safe zone ของผู้รอดชีวิตนะ นี่ <laughs> ฟอร์มตึงฟอร์มตึงไอ้นี่นี่ ต้องรอเพื่อนเขามาช่วยอ่ะ เฮ้ยเนี่ยเจอละ เห็นแล้ว ปืนเลยแล้วกัน โป้ง โป้ง เฮ้ยมันต้องยิงได้อีกนัดต้องดิ แม่งเอ้ยยิงไม่ได้แล้วกระสุนหมดเฮ้ยมันจุกเด็ก Holy shit ไม่เป็นไรผมเป็นหมา ผมจะมุดท่อได้มั้งเนี่ย <laughs> ว้าว สุดยอดนี่แหละวิธีแก้ทางไอ้พวกอยู่ในท่อนะ ต้องแปลงร่างเป็นหมาเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่หมานะมันก็เป็นหมานั่นแหละ เฮ้ยคีย์มาแล้วอ่ะ นี่คีย์อยู่นี่ ใครรอดอยู่วะมันต้องมีคนรอดคนหนึ่งดิ มันต้องมากุญแจ มันต้องมีคนรอดอยู่วะ ไม่ปล่อยโอกาสนั้นแน่ อยู่ไหนเอ่ยเจอละ กูเจอมึงแล้ว วันนี้ เหลือคนเดียวแหละเพราะใส่ไม่ครบ ยังไงไอ้หนุ่ม พอหมัดต่อยมันดีกว่า แหม อู้โดน เรื่องสุดท้ายเหรอ เฮ้ยอันนี้ผมหมดแล้วนี่หว่า โดนยาวเลยเฮ้ย พอหมัดต่อยมันเฮ้ยมันจะจุกเด็กว่ะ จบแล้วตรงเนี้ย ไม่ได้ว่ะ เฝ้ากุญแจด้วยว่ะครับ หวัดดี เอาหมัดต่อยแม่ง <laughs> มาดิมาดิมาดิ ต่อยอะดิมาดิมาดิ <laughs> มาดิ ต่อยอะต่อยจนตายอะ อะดิอะดิมาดิมาดิ ต่อยมาดิต่อยมาดิ ยังไง ต่อยต่อย ต่อยว่าต่อยมันไม่ลดเหรอวะ ต่อยจนตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยต่อย damage โคตรน้อยเลย เออแต่มันก็ตายอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่